ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องศน.จิ๊บท้องถิ่นไทยนะครับ วันนี้วันหวยออกนะครับ วันที่หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อนำทางสว่างแห่งชีวิต ฟ้าลิขิตขีดเขียนมาเวลานี้ พบอีกวันเจอกัน พฤหัสบดี เป็นวันที่สมหวัง อย่างตั้งใจ เรามาดูมาชมกันเลยนะครับ วันหวยออก นะครับ ใครจะถูกเลขอะไรก็มาติดตามรับชมได้เลยนะครับ
รำทำเพลงเด่นเก่งวิชาการแนะนำทำอาหารอาชีพนั้นยิ่งใหญ่ ดูช่องท้องถิ่นไทยโปรดกดไลค์กดแชร์ แน่นอนกดติดตาม
ครับก็จะขอแจ้งเลขหน้าสามตัวซะก่อนนะครับ สองรางวัลรางวัลละ สี่พัน บาทนะครับเลขสี่ออก เจ็ดเก้าสี่ ศูนย์เจ็ดสาม ต่อไปครับเป็นรางวัลเลขท้ายสามตัวนะครับ สองรางวัลรางวัลละ สี่พัน บาทครับเลขสี่ออก ห้าหนึ่งหนึ่ง สี่หนึ่งสี่นะครับ ต่อไปเป็นเลขท้ายสองตัวครับหนึ่งรางวัลรางวัลละ สองพัน บาทครับ เลขสี่ออกสองเก้านะครับ ต่อไปมาดูผลการสลากกินแบ่งรัฐบาลครับรางวัลที่สองครับมีห้ารางวัล รางวัลละ สองแสน บาทนะครับ เลขสี่ออก เจ็ดเจ็ดหก ห้าหนึ่งสี่ สี่แปดหนึ่ง เจ็ดหกหนึ่ง ห้าเจ็ดเจ็ด ศูนย์ศูนย์ศูนย์ สามเก้าแปด เจ็ดเก้าศูนย์ เก้าศูนย์เจ็ด ห้าศูนย์หกนะครับ อันนี้คือ รางวัลที่สองมีห้ารางวัลนะครับ ต่อไปมาดูผลสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับที่แจ้งให้กับทุกท่านทุกคนได้รับทราบครับ รางวัลที่สามมีสิบรางวัลนะครับรางวัลละ แปดหมื่น บาทนะครับ เลขสี่ออก หกห้าสาม เจ็ดศูนย์สาม เจ็ดแปดหนึ่ง เก้าสี่แปด สี่สี่เก้า สองห้าสอง สี่หกสาม หกสี่เจ็ด หนึ่งหนึ่งสอง หกสามสาม ห้าหนึ่งห้า หนึ่งสี่ศูนย์ หกสองแปด หกศูนย์สอง ห้าหนึ่งสอง แปดสองสี่ ห้าเก้าสี่ เก้าหกสาม และ สามเจ็ดศู นย์ เก้าห้าสาม นะครับ รางวัลที่สี่มีห้าสิบรางวัลครับรางวัลละ สี่หมื่น บาทนะครับและรางวัลที่ห้ามีหนึ่งร้อยรางวัลรางวัลละ สองหมื่น บาทนะครับ ทุกท่านทุกคนสามารถดู ได้ช่องทางอื่นๆนะครับทางหนังสือพิมพ์โทรทัศน์ Google YouTube YouTube นะครับหรือช่องทางอื่นๆนะครับ ทีนี้ต่อไปมาดูผลการ เลขรางวัลที่หนึ่งกันเลยนะครับรางวัลที่หนึ่งมีหนึ่งรางวัลนะครับรางวัลละหกล้านบาทนะครับเลขสี่ออก เจ็ดหนึ่งสามห้าหนึ่งเจ็ด ต่อไปเป็นรางวัลข้างเคียงของรางวัลที่หนึ่งครับมีสองรางวัลรางวัลละหนึ่งแสนบาทนะครับ เลขสี่ออก เจ็ดหนึ่งสามห้าหนึ่งหก และเจ็ดหนึ่งสามห้าหนึ่งแปดนะครับ ขอให้ทุกท่านทุกคนโชคดีมีความสุขรวยรวยเฮงเฮงเฮงกันทุกคนนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะจบลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ฝาก subscribe กดไลค์กดแชร์และติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง ศน.จิ๊บท้องถิ่นไทยด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ